ฝันเห็นตรงเด๊ะ ดีใจแม่ได้ขึ้นจากน้ำ ชัดๆ จัดไป งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทุกคน ต่อเนื่องกันเลยนะคะ คลิปนี้เช่นเดิมค่ะ ป้าปักก็มีอีกแนวทางดีๆ มาฝากเพื่อนๆ กัน พบต้นตะเคียนทอง 3 ต้น ตรงกับความฝันเป๊ะๆ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2563 ที่ผ่านมา ณ คลองตะกอง หมู่ 6 ตำบลทุ่งทราย อำเภอทรายทองวัฒนา จังหวัดกำแพงเพชร ได้มีชาวบ้านมารวมตัวกันเพื่อทำพิธีบวงสรวงนำต้นตะเคียนทองขึ้นจากน้ำ โดยเชื่อว่าตะเคียนใหม่ที่เจอนี้เป็นครอบครัวของตะเคียนทองแม่สีทอง โดยต้นตะเคียนแม่สีทองได้มีการพบในคลองตะกอง จากความฝันของชาวบ้าน และได้มีการเคลื่อนย้ายมาไว้ที่วัดนิมิตธัญญาราม หมู่ 6 ตำบลทุ่งทราย อำเภอทรายทองวัฒนา จังหวัดกำแพงเพชร โดยในตอนนั้นร่างทรงได้สื่อสารกับแม่สีทองทำให้ทราบว่า ตะเคียนนี้มีชื่อว่าแม่สีทอง อายุประมาณ 243 ปี และยังบอกอีกว่าในวันขึ้น 13 ค่ำเดือน 12 จะมีต้นตะเคียนทอง ซึ่งเป็นครอบครัวของแม่สีทองขึ้นมาอีก ส่วนจะเป็นเวลาใดจุดใดจะมาเข้าฝันชาวบ้านในภายหลัง โดยแม่สีทองได้ให้โชคกับชาวบ้านมาแล้ว 2 งวดติด และแล้วเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 63 ที่ผ่านมา แม่สีทองก็ได้ไปเข้าฝันชาวบ้านรายหนึ่งว่า จนจะถึงเวลาขึ้นแล้ว ดังนั้นวันนี้วันที่ 29 ตุลาคม 63 ซึ่งตรงกับวันขึ้น 13 ค่ำเดือน 12 ตามที่แม่สีทองได้บอกกับร่างสื่อไว้ ชาวบ้านจึงได้รวมตัวกันเพื่อจัดพิธีบวงสรวงนำต้นตะเคียนทองที่พบใหม่นี้ขึ้นจากน้ำ ทันทีที่พบต้นตะเคียนต้นแรก จู่ๆร่างทรงก็แสดงอาการแปลกๆ ส่งเสียงร้องไห้คล้ายๆกับดีใจที่ได้ขึ้นมาจากน้ำ โดยต้นตะเคียนที่พบนี้มีความยาวลำต้นประมาณ 3.13 เมตร กว้างประมาณ 1 เมตร ส่วนกิ่งมีจำนวน 3 กิ่ง ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง จึงจะสามารถนำต้นตะเคียนทั้งหมดขึ้นจากน้ำได้สำเร็จ และจากการสื่อสารผ่านร่างสื่อทำให้ทราบว่า ตะเคียนทั้ง 3 นี้มีชื่อว่า แม่ย่าจันหอม แม่ย่าจันทา และแม่สีดา หลังจากนั้นชาวบ้านก็ได้ทำการเคลื่อนย้ายเพื่อนำไปไว้ที่วัดนิมิตธัญญาราม ที่จุดเดียวกันกับแม่สีทอง และแล้วก็มาถึงสิ่งที่พวกเรารอคอยกันแล้วค่ะ เลขทะเบียนรถบรรทุก 6 ล้อที่ใช้ในการเคลื่อนย้ายแม่ตะเคียนทั้ง 3 ไปไว้ที่วัดนิมิตธัญญาราม ก็ชัดๆเลยจ้า 840146 อีกครั้งนะคะ 0146 ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดูของแบบนี้ไม่แน่ไม่นอน เพราะเลขทะเบียนรถที่ใช้ในการเคลื่อนย้ายต้นตะเคียนที่พบใหม่ก็เคยออกมาแล้ว อีกทั้งชาวบ้านที่ไปร่วมพิธีในครั้งนี้ก็เชื่อว่างวดนี้แม่ตะเคียนจะให้โชคเป็นงวดที่ 3 อย่างแน่นอน ยังไงก็ขอให้สมหวังกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊าด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ